งานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมและการละเล่นที่สนุกสนาน กับการเล่นสาดน้ำยามค่ำคืน ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวสงกรานต์ของนครหาดใหญ่ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
วันที่ สิบสอง เนี่ยวันมิดไนท์สงกรานต์ก็มีการแห่คาร์นิวัล ของขบวนคาร์นิวัลที่ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปี แล้วก็มี มิดไนท์สงกรานต์เป็นที่แรกในประเทศไทย แล้วงานทุกปีของเราที่จัดขึ้นก็มีคนไปเที่ยวมากมาย แล้วก็เป็นที่หนึ่งในประเทศไทยที่มีความสนุกสนาน แล้วก็พูดง่าย ๆ ว่าเป็นการรวมความสนุกไว้ที่นั่นเลยทีเดียวครับ
ทั้งนี้ในส่วนของการจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ขานรับแคมเปญสนุกสนานทั้งเมือง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตามนโยบายรัฐบาล